กับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับมื้อนี้นะคะก็เป็นวันวันที่ มื้อนี้วันที่หกเลยเนาะ
ที่หก
วันที่หกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินกะ มีตัวเลขมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นกะ ขอกำลังใจจากแฟนคลับแฟนช่อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินแน่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำแน่เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้มีตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะกับมี เอฟ ซี โทรมานะคะมาบอกตัวเลขโชคลาภกับแอดมินนะคะท่านผู้ชม เพิ่นว่าจังไหนบอกเพิ่นว่าตัวเลขที่ได้มานั่นเจ๊ตังเอ้ยเพิ่นว่า คอยคือสิตนเจ้าแถวว่าสันเจ้าคือเลาะคือลองแถววางสีเนาะค่ะนะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยว่า เลาะอยู่นั่นแล้วนะคะเพราะว่าอยากไปหาตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะท่านผู้ชม กะ เลาะไปเพราะว่าแต่ละหมองแต่ละสถานที่ ทุกทุกที่ที่ไปเว้าไป ถามกันไปสอบถามไปหา ตัวเลขเพื่อจะได้ เพื่ออยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภแต่ว่าบางหมองกะ เข่าบางหมองกะบ่เข่ากะ ให้ท่านผู้ชมกะให้กำลังใจแอดมินแน่เนาะค่ะเนาะ มันเป็นจังซี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าข่อยนะสิบอกตัวเลขเจ้าให้แฟนค่ะแฟนช่องเจ้าถือเพราะว่างวดที่แล้วของข่อยก็ถือคือกันนะเพิ่นว่าจังสันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นหักบ่ให้เสียงค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่เอาเสียงให้เพิ่นฝากมาแต่ตัวเลขเพิ่นคุยกันดนอยู่ค่ะ เป็นหยังคือว่าจังสันพอถามถามว่าตัวเลขเพิ่น เข้าจังไดที่ไปที่มาของตัวเลขมาได้จังไดเพิ่นว่า นะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยู่ ทางอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมทางอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ เอ่อ ทั้งเทิงไปพุ่นละภาคอีสานพุ่นละ เพิ่นว่าบ่ต้องเอาเสียงดอกเอาตัวเลขกับพ่อขันมันถือก็คือถืออยู่แล้วเจ้าลองเอาไปฝากแฟนคลับแฟนช่องเจ้าเบิ่งนะคะท่านผู้ชม แอดมินกะ เลยคิดว่าเอาเดี๋ยวสิลองลงให้แฟนคลับแฟนช่องในเบิ่งซะก่อนว่า ตัวเลขที่เพิ่นให้มามันสิเข้าคือเพิ่นว่าบ่เพราะว่าหลายๆงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าเข้า เมื่อกี้ตัวเลขเพิ่นก็ว่าเพิ่นเข้าท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่า หามาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเพิ่นวางสิอันนี้ก็สิ เป็นตามคำที่เพิ่นเว้าบ่แอดมินก็บ่รู้เด้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าแอดมินบ่รู้แต่ว่าเพิ่นโทรมาบอก เฮากะอยากลองลงให้ท่านผู้ชมก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าเลขเจ้าเข้านี่เจ้าสิให้ทุกงวดบ่เจ้าสิหวงเลขเจ้าสิแพงเลขบ่นะถามเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าโอ้ยบ่แพงแล้วเนาะข่อยก็แฮงอยากได้ แต่ว่างวดแรกนี่ข่อยสิให้เจ้าไปลองเบิ่งซะก่อนถ้าเกิดว่า ได้ ถ้าเกิดว่าได้มีโชคลาภงวดสองงวดสามจังสิเอาเลขที่บัญชีให้เพิ่นว่าจังสี่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวจังใดแอดมินกะสิลงตัวเลขให้ท่านผู้ชม เอ่อเดี๋ยวสิลงตัวเลขหน้าจอให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเป็นตัวเลขตัวใดแน่ พอดีตอนนี้แอดมินเดี๋ยวสิหาอันสมุดก่อนที่เขียนไว้ตัวเลขว่า มันตัวใดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินกำลังสิเดินทางไปหา พ่อถนอม พ่อถนอมพ่อยุทธเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณหลาย ๆ ที่หลายคนเขามาติดตามว่าตัวเลขของพ่อยุทธพ่อถนอมเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้แอดมินสิบอกตัวเลขปริศนา ตัวเลขปริศนาของเอ่อ เสียงตามสายเนาะเสียงตามสายชายปริศนานะคะท่านผู้ชม เสียงตามสายจากชายปริศนานะคะท่านผู้ชม ตอนนี้อันฮอดอันนาเถียงของตายุทธเดี๋ยวแอดมินสิไปหาตัวเลขสักก่อนเด้อ เดี๋ยวสิมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะ เอาได้แล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ เสียงตามสายจากชายนิรนามนะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชมแอดมินได้มาเพิ่นเบาแบบชัดเจนนะคะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า เขาทั้งบนทั้งล่างเขามา แบบสูตรนี่นั่นคือแบบเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อมา เพิ่นซื้อสูตรมาท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยแบ่งปันแฟนคลับเฮาเนาะค่ะสำหรับ ตัวเลขเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเก้ากับเจ็ดนะคะสำหรับตัวเด่น นะคะ เด่นก็คือเก้ารองเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมินขออนุญาตอ่านสก่อนนะคะเดี๋ยวสิทายตัวเลขแล้วก็เขียนให้เบิ่งแบบชัดเจนนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นเก้ารองเจ็ดนะคะ จับคู่มีเก้าสี่ เก้าหนึ่ง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้เลขบนได้ท่านผู้ชมเลขบนนะคะ เด่นบนคือ เด่นเก้ารองเจ็ดจับคู่คือเก้าสี่เก้าหนึ่ง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขล่างนะคะ เด่นล่างเด่นล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าเด่นสุดเลยสี่นะคะ มีสี่ตัวเดียวโคโล มีสี่ตัวเดียวโคโลนะคะ เน้นเลยเน้นที่สุดคือสี่นะคะสำหรับงวดนี้ ท่านผู้ชมสามารถเอาสี่นี่ จับบนจับล่างได้เลยนะคะเพิ่นวางสันนะคะสำหรับจับคู่ให้แล้วเพิ่นบอกว่าให้เอาสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้านะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะ ตัวที่เพิ่นมักที่สุดนั่น เอ่อตัวที่ชอบที่สุดก็ เพิ่นว่า เอ่อน่าจะเป็นเจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชม สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะสำหรับเลขล่างเนาะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะสำหรับล่างเน้นสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ สำหรับบนนี้เพิ่นว่าเก้าสี่ สี่เก้านะคะเนาะอันนี้เป็นเสียงตามสายแต่ว่าแอดมินบ่บ่สามารถที่จะเอาเสียงลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังได้เพราะว่าเพิ่นบอกว่า เขาเจ้าสิจำเสียงเพิ่นได้นะเพราะว่าเพิ่นกะ บ่อยากให้บ่อยากออกเอ่อออกเสียงไปนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะมี เอ่อบ่รู้มัน เอ่อบ่อยากให้ท่านบ่อยากให้ ให้คนอื่นหูนะคะว่า เป็นเสียงเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีความประสงค์ว่าอยากบอกตัวเลขโชคลาภให้แฟนคลับของเจ๊ตังนี่มีโชคเพิ่นก็เลยว่าเออบอกมาตัวนี้ล่ะ นะคะ กะ แอดมินกะหูอยู่ที่ไปที่มาแต่ว่าแอดมินก็บ่สามารถที่จะเว้าได้เด้อค่ะท่านผู้ชมว่าตัวเลขของของเพิ่นนี่เพิ่นได้มาจากไสสำนักใดสูตรลับเฉพาะสำใด คือเพิ่นก็เว้าคร่าวๆให้แอดมินฟังอยู่แต่ว่าเฮาบ่สามารถที่จะเอามาลงรายละเอียดได้ เฮาเพียงแต่ว่าเป็นแค่สื่อเพิ่นว่าถ้าเจ้าสิเอาตัวเลขคอยไปก็คือเอาไปได้แต่ตัวเลขแต่ว่าเสียงบ่ต้องเอาไปนะคะแอดมินก็เลยว่าเออดีอยู่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะแอดมินก็ว่าขอบคุณหลายๆเป็นหยังคือวางสั้นคือว่า เอ่อบางเทื่อกะบ่เป็นหยังเพราะว่า เพิ่นบ่สามารถที่ให้เฮาถ่ายคลิปหรือว่าอ่าถ่ายเสียงลงได้ก็คือบ่เป็นหยัง แค่เพิ่นเอาตัวเลขมาให้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับตัวเลข กะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมก็อยากให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะอยากให้เข้าใจตรงกันเป็นหยังคือว่าจังสั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้แต่ตัวเลขมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เอาตัวเลขไผมาจริงๆเพิ่นให้แอดมินมาได้ประมาณ เอ่อสามมื้อแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินว่าท่านได้เอาลงนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่หกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มื้อนี้แอดมินสิขอเอาลงให้ท่านผู้ชมที่แรกแอดมินก็คิดอยู่ได้ว่า สิเอาลงหรือบ่เอาลงดีเนาะนะคะวันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเอาลงดีกว่าเพราะว่า คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชมคิดว่าตัวเลขมันอาจจะเข้าก็เป็นได้คิดว่าอาจจะโดนใจหลายๆคนก็เป็นได้ ก็บ่รู้ว่าจะมีไผโดนใจบ่โดนใจบ่โดนใจจังใดชอบหรือบ่ชอบจังใดอะท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าตัวเลขที่แอดมินลงให้ไปเนี่ย ท่านผู้ชมมักบ่หรือบ่มักนะคะแต่ว่าเพิ่นรับประกันเลยเด้ว่าเลขเพิ่นน่ะไม่ได้เอามาจากใครไม่ได้เอามาจากที่ใดเป็นตัวเลขของเพิ่นเองนะคะ แอดมินก็ได้เบอร์โทรจากเพิ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่นบอกว่าสิท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขตัวนี้นะคะก็คือเป็น เลขซองแล้วก็เป็นสูตรลับเฉพาะนะคะ นะคะ เสียงตามสายจากชายนิรนามสูตรลับเฉพาะนะคะ เสียงตามสายจากชายนิรนามสูตรลับเฉพาะนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บ่สามารถบอกได้ว่าเพิ่นอยู่ใสมาจากที่ใดนะคะ บอกแต่ตัวเลขเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็คือเฮากะเข้าใจเนาะค่ะเนาะให้เข้าใจตรงกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลงตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็เอ่อคอมเมนต์มานะคะ ถูกผิดจังไดอย่าว่ากันเด้อให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้ออ่า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ